สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะคะมาพบปะเจอเจอกันกับเย็นจิตพรทวีกันวันนี้นะคะเสียงก็แหบแห้งไปเยอะแล้วก็ไม่สบายเหมือนอย่างที่ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะคะ ก็โค้งสุดท้ายแล้วต้องกราบขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านที่ไม่ค่อยได้ลง สองสาม วันติดกันมาตั้งแต่วันที่เดินทางกลับจากมหาชัย มาถึงสวนธรรมนั่นแหละค่ะ นะคะก็มา มีอุบัติเหตุซะ ก็อย่าลืมซื้อนะคะเลขงวดนี้ศูนย์หกเจ็ด หกศูนย์หกเจ็ดนะคะทะเบียนรถ นะคะ แต่ว่าเมื่อตอนกลางวันนี้ไม่สบายกินยามานอนหลับพักผ่อนฝันว่าเลขออกศูนย์เก้าเก้า แต่มันไม่ได้ออกศูนย์เก้าเก้าค่ะมันออกเก้าศูนย์เก้านะคะฝันเล่าสู่ฟังค่ะ อ่า แล้วก็นี่ก็มาเข้าสู่แนวทางกันเลยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน แล้วก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ทั้งเป็นไข้ทั้งซ้อมเพลงทั้งจะไปใส่เสียงวันที่ห้ากับวันที่หก นะคะก็นำเพลงงานผลงานเพลงเก่ามาร้องใหม่ทำดนตรีใหม่นักร้องคนเดิมต้นฉบับนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันเนาะอ่าทีนี้เราก็สู่บรรยากาศของเรื่องแนวทางสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งแคปหน้าจอไว้เลยชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ อ่าไม่มีใครทราบนะคะว่าตัวเลขจะออก อะไรไม่ว่าจะสองตัวบนล่างหรือสามตัว นะคะก็ไม่มีใครทราบสักคนละค่ะต่างคนต่างชอบ เราต้องพึ่งโอกาสดวงบุญวาสนาเรานะคะ ถ้าดวงเราดีดวงเราจะมีโชคมีลาภซื้อตัวไหนมันก็ถูกค่ะ นะคะ เราก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นแค่แนวทางเป็นเพียงตัวเลขที่เราสรรหาชื่นชอบแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเนาะ ค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอดีด้วยนะคะ ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านไม่ถูกใจเราเลื่อนผ่านทันทีมันมัวโอเอลงเดใจนะ เออเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องจัดเราไม่ชอบเราก็ไม่ซื้อนะคะเงินในกระเป๋าเราค่ะเอาทีนี้มาสูตรที่หนึ่งนั่นแหละค่ะห้าศูนย์แปดหก เลขเด่นห้าศูนย์แปดหกนะคะนี่แหละค่ะสองตัวบนล่างและสามตัวห้าศูนย์แปดศูนย์หกแปด หกห้าศูนย์หก หกห้าศูนย์และแปดหกห้านะคะสองตัวมีศูนย์ห้า ห้าแปดหกแปดศูนย์แปดห้าหกหกศูนย์ค่ะพิจารณาดูชอบจัดขัดเลื่อนไปเลยนะคะ มาจากสูตรที่สี่ค่ะสูตรเด่นสี่ตัวบนนะคะ สูตรเด่นสี่ตัวบนของเย็นจิตพรทีวีค่ะ พิจารณาดูนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน เลขเด่นนะคะแปดหนึ่งเจ็ดหกนะคะแปดหนึ่งเจ็ดหก เอฟ ซี ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะโดยเฉพาะงานเพลงชุดใหม่ถ้าท่านชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ ผลงานเพลงเก่านำมาร้องใหม่คิดถึงทุ่งลุยลายและดนตรีใหม่ ดนตรีใหม่คนร้องเก่านะคะดนตรีใหม่นะคะต้นฉบับร้องเอง เรามาฟังกันดูนะคะว่าเสียงยังเพราะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่า ยังไงให้ท่านคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ อ่าเลขเด่นแปดหนึ่ง เจ็ดหกนะคะพิจารณาดูนะคะแปดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดแปด หนึ่งแปดหกเจ็ดหกหนึ่งนะคะสองตัวบนล่างก็มีแปดหนึ่งแปดเจ็ด แปดหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกและเจ็ดหกนะคะ อ้าวมาเลยไปต่อ ไปต่อเลยนะคะมาเลยไปต่อเลยค่ะ เลขเด่นหกศูนย์เก้าแปด หกศูนย์เก้าแปดนะคะ อ่า อ่าอันนี้มีเป็นสูตรอะไรอ๋อสูตรที่ห้าแล้วนะ เรียบเรียงดูนะคะ ไม่ได้ลงคลิปสองสามวันนะคะทั้งป่วยทั้งไข้ทั้งขับรถไกลทั้ง รถมา มีอุบัติเหตุแล้วก็มาอยู่ใน จอดตากแดดเฝ้ารถอยู่ตากแดดตากร้อนตั้งห้าชั่วโมงเกือบหกชั่วโมงเนาะอ่ะ เป็นไข้ตื่มเลยแบบนี้ <laughs> เป็นไข้ตื่มเลยนะคะ บางท่านก็นั่นแหละโอ้ยบางท่านก็ หน้าหยิกหน้างอแหละไม่เห็นไม่เห็นหน้าเย็นจิตแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียง <laughs> หายไปนาน เพิ่งมีผลงานออกมาเหนียววอน ขอบคุณแม่นางนอนนั่นเป็นเพลงใหม่ ของเย็นจิต ฝากชื่อในน้อยในอ้อมใจ สงสารสักนิด ทนต่อสู้ชีวิตอย่าทอดอย่าทิ้งอุ้มชู ก็พอ เออเฮงเอยเออเฮงเอยอุ้มชู อุ้มชูอุ้มชู ก็พอ เดี๋ยวเอาดนตรีมาเปิดเราร้องให้ฟังเนาะถ้าเป็นยังไงคอมเมนต์มาด้วยนะคะ สูตรที่สองนะคะอ่าทีนี้เรามาดู เรามาดูสูตรที่สามค่ะ อ่าชอบจัดขัดเลื่อนผ่านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอดีด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ได้ยินไหมคะอย่าทอดจะทิ้ง <laughs> อย่าทอดจะทิ้งอุ้มชูก็พอ อ่ะ สมแต่ไร แต่นานั้นและนาพวกเรา อ่ะไหนเนี่ย พิจารณาดูนะคะสูตรที่หนึ่งเด่นห้าตัวบนงวดนี้มีแค่สองสูตรนะคะ เด่นห้าตัวบนกับวิ่งบน หกวิ่งล่างแปดนะคะเลขเด่นก็คือหกศูนย์สองแปดห้า หกศูนย์สองแปดห้าจับเป็นเลขสามตัวนี้ไปโค้งสุดท้ายแล้วนะคะหกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า หกแปดห้า สองศูนย์ห้า สองหกแปด ศูนย์ สองหก ศูนย์หกแปด แปดศูนย์สอง แปดสองห้า ห้าศูนย์แปด ห้าสองหกนะคะ อ่า เรียบเรียงเสียงประสาน <laughs> สองตัวก็มีหกแปดหกศูนย์ หกแปดศูนย์หกนะคะห้าหก แปดห้าศูนย์แปดหกสอง ห้าสองศูนย์ห้าสองแปดสองศูนย์นะคะพิจารณาดูนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ
เครียดกันไหมคะสมัครงานกันไปตั้งหลายที่แต่ก็ยังไม่โดนเรียกสัมภาษณ์ปรับเรซูเม่แล้วกี่รอบกี่รอบก็ยังไม่ปังไม่โดนใจ
อ้าว เดี๋ยวไปเอาไอ้นั้นมาเปิดให้ก่อนค่ะ ฝากงานเพลงชุดใหม่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะร้องให้ท่านฟังนะคะ เป็นยังไงเสียงดีไหมหรือว่าเพลงโอเคไหมอย่าลืมนะคะ อย่าลืมค่ะอย่าลืมติชมมาด้วยนะคะ อ่าเรามาก็มาร้องกันเลยค่ะ เย็นจิตวอนแฟนนะคะ อ่าดูแนวทางไปด้วยค่ะ หายไปนานเพิ่งมีผลงานออกมาเหนียววอน ขอบคุณแม่นางนอนนั่นเป็นเพลงใหม่ ของเย็นจิต ฝากชื่อน้อยๆในอ้อมใจ สงสารสักนิด ทนต่อสู้ชีวิต อย่าทอดอย่าทิ้งอุ้มชูก็พอ เออเฮงเอยเออเฮงเอยอุ้มชู อุ้มชูอุ้มชู ก็พอ ขอขอบคุณ เด้อแฟนเพลงที่ยังห่วงใย ท่านยังเป็นแรงใจ มอบความรักให้แทนมาลัยคล้องคอ มากน้อ เงียบหายไปนานพอใจก็คิดถึงแฟนทุกคนเหมือนเดิม เออข้างเอ่ยเออข้างเอ่ยอุ้มชู อุ้มชูอุ้มชู ก็พอ กราบทุกคน เอ่ยเอ่ยเอ่ยกราบทุกคน ลงแทบตัก แทบตักยังรักเหมือนเดิมกราบทุกวันช่วยผลักดันเพิ่มเติมให้กลับมาเริ่มสร้างชีวิตใหม่ ขอบพระคุณที่เป็นแรงใจ เป็นฝ่ายผูกแขนให้นางไม่ลืมเออเครื่องเอ่ยเออเครื่องเอ่ยอุ้มชู อุ้มชูอุ้มชู ก็พอ เย็นจิตคนนี้ เหมือนนกขมิ้นที่มันบินจร คำที่ไหนพักนอนต้องดิ้นรนสู้น้ำตาไหลซึม สู้ชีวิตคิดว่าท่านนั้นคงไม่ลืม ดิ้นรนสู้หาเงินมาสร้างผลงานให้แฟนได้ฟัง ขอบพระคุณที่ให้ความหวัง ให้เกิดอีกครั้งเย็นจิตขอขอบคุณ เย็นจิตคนนี้เหมือนนกขมิ้นที่มันบินจร ค่ำที่ไหนพักนอนต้องดิ้นรนสู้น้ำตาไหลซึม สู้ชีวิตและคิดว่าท่านนั่นคงไม่ลืม ดิ้นรนสู้หาเงินมาสร้างผลงานให้แฟนได้ฟัง ขอบพระคุณที่ให้ความหวัง ให้เกิดอีกครั้งเย็นจิตขอขอบคุณ ขอบคุณมากนะคะที่ฟังให้กำลังแรงใจเย็นจิตพอทีด้วยนะคะ ถ้าเพลงนี้ดีคอมเมนต์มาบอกด้วยถ้าชอบคอมเมนต์มาบอกด้วยติชมด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านขอให้ท่านโชคดีจ้า